เปิดหนาวอ่ะ
เปิดที่นี่ว่ะ
เฮ้ย
สัตว์อยู่ไหม โอ้ เป็นบ่งามไหม
ฟังตัดผมมาดู
โอ้ เอา สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีท่านผู้ชม FC พ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับผม พ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆนะฮะ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่มาจับ ไอ้เครื่อง ตัดผมเนี่ยนะครับผม
มาจับนะ
เพราะว่าช่วงโควิดก็ ลูกหลานก็ไปตัดผมข้างนอกไม่ได้นะครับก็จะมาตัดผมให้ลูกชาย เอาทรงอะไรครับ
เอาลองทรงครับลองทรงต่ำครับเอาแค่ นี้
เอาต่ำประมาณไหน
เอาอย่าให้เกินอันนี้นะ
อย่าให้เกินหัวอะไรอยู่
เกินหูตรงนี้นะ
ได้ครับผมแต่ว่า
เอาแค่นี้นะ
เป็นครั้งแรกจริงๆนะครับที่มาจับ อะไรคืออะไรนะ
แบตเตอเลี่ยน
แบตเตอเลี่ยนนะครับจะลองตัดให้ลูกชายแต่ว่ามันจะออกมาเป็นยังไงเรายังไม่รู้นะครับผม
วันนี้สดใจหูลูกชายจะออกนะครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับเมื่อกี้ตกใจหมดครับมันเปิดเครื่อง อ๋อโอเคแล้ว
เดี๋ยวอ่ะ
เอาผ้าคลุมก่อน
โอ้เดี๋ยว
<laughs>
ช่างมือใหม่ครับ โอ้
ลงลืมครับ
สนใจเลยนะครับ
ช่างมือใหม่
กูเลยครับ
บาร์เบอร์ครับบาร์เบอร์
เปลี่ยนอาชีพเลยเด้อ
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าคุณพ่อจะตัดผมให้ลูกชายออกมาจะเป็นยังไงครับผม
เยอะหน้าจีเข้าใส่อะ
หัวใจศิลป์บาบือ
ไม่ใช่ซินบาร์เบอร์
เปลี่ยนอาชีพใหม่เลย
น่ากลัวว่ะ
ไม่ต้องเป็นไร โอ้โห
<laughs>
ดีเจอลูก ไอ้บึกคอยหรอกไก่วะ
นี่ดิใส่ตัวรองเบอร์ดิ
หืม
ใส่ตัวรองเบอร์
เอาออกได้ไหมนี่
ว่าโอ้มันก็ดูดหัวจิไปหมดแล้ว
มันจะดูได้ไงบ้าวะ
มันตัดดูดมันเจ็บ
มันเกี่ยวกันบ่
เกี่ยว ผมเข้าปาก
วันที่ สวยนะครับผม รูปหล่อแล้วครับ จะได้เบอร์5เลยนะครับผมทรงนี้ฮะ
ไอ้จี้หู
ดูหน้าสิครับผม
เท่ไหม
เออ นั่นแหละ
ข้างหลังได้ป่ะจี
ครับลงไปถึงข้างหลังอะไร
นี่แล้วก็ลงมาข้างล่างนี้
จี ต้องก้มลงลูก
พอผมยาวจริงก็จะให้ตัดนี่แหละตัดตรงเดิม
หันข้างสิ
เออก็เท่อะจินี่แหละเท่มาก
เอาผ้ามาเช็ดเลยแล้วทีม
ตัดวะพี่บ่าว
ไม่ตัดหรอก <laughs> พี่ไว้ให้มันยาวกว่านี้ก่อน
ดูผมปาล์มสิผมปาล์มก็พอตัดอยู่
ผมพี่มาตัดงานกับผมเอง
เกาหลีเนาะเกาหลี
เนี่ย พระเอก
ซอย
โอ้ดูเสียงฟ้าสิ
ใช่ไม่ท่วมมาเลยวันนี้
น้ายังไม่ได้วางข้าวเลย
ต้องถึงมือช่างเลย
พ่อเป็นได้ทุกอย่างครับ
ถ้าพ่อตัดได้เดี๋ยวแม่จะไปซื้อแบตเตอรี่ให้ไว้ให้พ่อตัดให้
ซื้อมาเลย
ไม่ตัดไม่ได้ครับหัวใจศิลป์อยู่แล้ว
เนี่ยตะกินมาหรอก
เอา
ไม่เกินหรอ
ดูครับเป็นยังไงครับถูกใจไหม
ใช่ครับ
ดูครับเป็นยังไงครับถูกใจไหมจิ
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้ไม่เคยตัดนะครับเป็นครั้งแรกของคุณพ่อเลยนะครับผม อันนี้ฝั่งซ้ายเราออกนิดนึง เดี๋ยว อยู่เฉย เอาออกมากเดี๋ยวมันเสีย เอาข้างซ้ายก่อน คือเรื่องเทา
คือหากระลอย
เนาะ
เออกันนอนตัดนั่นแน่กัดนั่นแน่กันนุ่ยให้กัดกัดเบอร์ห้าเลย
<laughs> นี่ก็คุณตาเกตนะครับ
โอ้หลานชายวันนี้รูปหล่อเว้ยแต่ไม่อาบน้ำครับผม
มาทุกวันครับ
มัน เสียอยู่อย่างเดียวนี่แหละครับ
เดี๋ยวต้องไปอาบน้ำเลยเนาะ
เสียตรงไม่อาบน้ำนี่แหละ ใช่ไหมครับ
อาบทุกวันครับ
กลมนะ
โอ้ก็อะไรมึงมุดหัวอย่างเงี้ยอยู่
ก้มลงก้มลงยังจะหามัดยาก่อน
ไม่ใช่
เพื่อมาหานอนตอนลูก
พอแล้วบอลเท้า
ดูข้างหลังเลยป้าม ไม่เอาตัว ทรงมั่วเนี่ยนุว่าสุดยอดเลย
รอลากดิน
ครับ ขอตรงๆจี
รอลากดินเลย
ดูครับข้างหลังครับโอ้โห
สวยมากครับ
หันข้างหน่อยจี
<laughs> รูปหล่อเลยครับ
ครับเป็นไงนะครับผมฝีมือคุณพ่อ ตัดผมให้ลูกชายครับเป็นไงครับ ถูกใจไหม เดี๋ยวเมา
<laughs> กันครับเหลือกัน
กันค่อยด้วย
ก็อยู่เฉยนะ
เอาตรงเหลี่ยมมันนะ
เออ
ไม่ต้องพูด
อดีตที่หนึ่ง
เออ
<laughs>
ข้างหลังข้างหลัง กันข้างหลังก่อน
มือสั่นทำไมครับ
ไม่ทันครับ ใส่พูดนะบอ แบบบีไหม ที่ออก
กลุ่มเองก็กลุ่มคักพูด
ก็เขาทำหัวอยู่เอง พ่อปวดหัว
อ๋อ
<laughs> คนรอเออไหน
มาแล้วนะมาแล้ว ลง
เอาทำไม
ผมมันยาวตรงนั้น
คิดถึงผมยาวครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเราเก็บผมใหม่ครับ
จับน้ำไหมครับ
อาบครับ ผมอาบทุกวัน
<laughs>
แค่พวกคุณไม่เห็นเฉยๆผมไปอาบอยู่บ้านตา
เดี๋ยวในเอียงหันขวาครับหันขวา <laughs> โคตรหล่ออ่ะ
ไปชดหรือเปล่าครับ
เอาพูดจริง อย่างสวยเลย จะพุช <laughs> จะพุชด้านหน้าครับ
เดี๋ยวผมเก็บผมใหม่ก่อนครับ
ครับเป็นไงครับท่านผู้ชม ถูกใจไหมคนให้
ตัดคิ้วดิพ่อ
ฮะ
ตัดคิ้ว
ตัดชนจมูก
เออตัดขนจมูก
มันไปตัดทำไมคิ้ว
ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับเอาเข้าไปโชว์หน่อย
เอามู
ข้างหลังหน่อยโชว์ข้างหลังหน่อย
นั่งลงนั่ง
เออ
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 <laughs> อารูปโล
ฝีมือเหรอวะ เอ้ย เออ งานเลยทำตัวลืออ่ะนุกัดทอดนะ
<laughs> เนาะสวยจริงยี่
เอ้ยลือเลยอ่ะ
จริงเหรอ
เออ
ปาล์มตัดไหมครับ
ไม่ตัดครับ
ไอ้ลงมาดูชัดๆดิ
นี่ลงมาตรงสว่างนี่ทางนี้นี่
ดูอ่ะ
เดี๋ยว โอ้คัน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 
ไม่คือกัดโซ่ซ้ำไม่ได้ตัวโบ ฮะปั๊ม
ครับ
เอ้ยเอ๊ะ
เหมือนกับร้านตัดเลยจิ
ยื้อ มียักพักเอาไหม
ตัวสาพี่รอไหม
เออ โอ้ฟูจิเขามาอวด ทรงผมนะครับที่คุณพ่อตัดให้นะครับโอ้โห
นี่มานี่
อวดสุพรรณษาใหญ่เลยครับ โอ้ รอไหมสุพรรณษาพี่จิรอไหม <laughs> ตกใจทรงผมใหม่เหรอ
มานี่
พรรษาพี่จิรอไหมสุพรรษา สำหรับคลิปนี้นะครับตัดผมใหม่นะครับคุณพ่อจัดให้เป็นไงครับถูกใจไหม
ถูกใจครับ
โอเคครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับผมในช่อง
ฟูจิโอ้ยไม่ใช่ FAMILY SRITHAPTHAI ครับ
<laughs> โอ้โหบ๊ายบายครับรอ
ผมครับ